สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเว็บไซต์ที่น่าสนใจมานะครับสำหรับคุณครูที่อยากได้ไฟล์เสียงนะครับที่เป็นเสียงพูดเนี่ยเอาไปประกอบในคลิปวิดีโอก็ดี เอาไปประกอบในข้อสอบก็ดีนะครับแต่ว่าเราไม่อยากบันทึกเสียงเราเองนะครับเราสามารถเอาเสียงจากใน Google เนี่ยนะครับหรือเสียงที่เหมือนเสียง Siri นะครับเอามาใช้ในข้อสอบของเรานะครับวันนี้ผมมีเว็บไซต์มาแนะนำแล้วง่ายมากครับนะสามารถดาวน์โหลดเสียงอะไรก็ได้นะครับเอาไปเก็บไว้ใช้ในการทำแบบทดสอบหรือว่าทำคลิปวิดีโอครับอ่ะสำหรับวิธีการนะครับไปดูกันครับว่าทำยังไงกันบ้างไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูก็เข้าไปในหน้าแรกของ Google นะครับวิธีการนะครับเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามนี้ครับนะ sound of text นะครับ sound of text ตัวนี้ออกเสียงถูกป่าไม่รู้นะครับนะ sound of text นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ sound of text ตัวนี้เนาะแล้วกดปึ้งเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์แรกเลยครับ sound of text ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่เราจะสามารถดาวน์โหลด mp3 เนี่ยนะครับง่ายมากเลยนะครับพิมพ์ไปแล้วคลิกดาวน์โหลดได้เลยอ่ะนะครับผมรอก่อนเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับปึ๊บเข้ามา นะครับ อ่ะคราวนี้มันก็จะมีขึ้นมาหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องล็อกอินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับคุณครูก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันไปนะครับว่าในนี้มันมีเสียงให้เลือกหลายภาษามากนะครับนะพอเลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีคำว่า text ครับแล้วก็คำว่า voice เนี่ย text ตัวนี้ก็คือใส่คำที่เราต้องการจะให้มันพูดลงไป ยกตัวอย่างเช่น เอาภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับนะ lion นะครับ อ่ะนะครับ ผมอยากได้คำว่า lion นะครับ อยากได้คำว่า lion นะครับอ่ะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ กด submit ไปเลยครับ ปึ้งขึ้นมา ปึ๊บแล้วรอสักแป๊บเดียวครับ มันจะขึ้นด้านล่างออกมาตรงนี้ครับนะมันจะมีให้เรากด play ครับ ก็คือเล่นคำว่า lion ตัวนี้นะครับ แต่คุณครูอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะพอดีผมใช้ไมค์แยกอยู่นะครับคุณครูสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ลงมาเลยนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เสียงคำว่า lion เรามาแล้วนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ในการ สอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงนะครับว่า เสียงมันจะประมาณไหนนะครับ อ่ะสมมุติว่าอยากได้เป็นภาษาไทยบ้างเช่นข้อนี้ผมถาม อยากจะไปทำข้อสอบเนาะนะครับนะผมก็อาจจะบอกว่าสัตว์ นะครับ ดังรูป นะดังรูปนะครับออกเสียง เป็น ภาษา นะครับภาษา อังกฤษนะครับนะอันนี้เหมาะสำหรับเด็กที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกแล้วเราจะมาทำเป็นแบบทดสอบเนาะนะครับสัตว์ดังรูปออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร นะครับอ่ะผมเลือกภาษาเป็นภาษาไทยปึ้งนะครับกด submit ไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับมันก็จะ ขึ้นมาครับว่าสัตว์ดังรูปออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับกด play ฟังได้นะครับกด play ฟังได้นะครับหรือว่ากดดาวน์โหลดก็ได้ปึ้งนะครับผมก็ดาวน์โหลดลงมาเรียบร้อย นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเพื่อจะไปทำเป็นข้อสอบให้ดูนะครับผมอาจจะเอาเป็นภาษาอังกฤษเป็นอย่างอื่นนะครับเป็น pig นะครับ หมู PIG หลายๆคนคงเดาผมออกแล้วแหละว่าเดี๋ยวผมจะไปทำข้อสอบว่าเหมือนแบบภาพนี้ออกเสียงว่าอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เลือกเป็นภาษาได้นะครับโอเคอันนี้ก็เลือกเป็นภาษาอื่น ไหนนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษสังเกตว่ามีให้เลือกแบบหลายสำเนียงมากด้วยนะครับผมเอาเป็น United States ละกันนะครับก็กด Submit ไป พอกด Submit เสร็จแล้วก็นะครับเราก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ เรียบร้อยเห็นไหมครับง่ายมากเลยครับเว็บนี้นะครับเดี๋ยวไปให้ฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะออกมาประมาณไหนนะครับเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงที่เราดาวน์โหลดไปเนี่ยมันจะประมาณไหนนี่ครับผมคำว่า pig นะครับ
Pig.
นะได้ยินไหมนะครับมันจะค่อนข้างเบาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเปิดลำโพงให้ดังๆให้นิดหนึ่งนะครับคุณครูจะได้ฟังเสียงชัดเจน
Pig.
เห็นไหมครับ
สัตว์ดังรูปออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร
อันนี้
Lion.
ไปดูที่เราดาวน์โหลดไปแล้วบ้างครับนี่ผมไปโชว์ในโฟลเดอร์เลยมันก็จะดาวน์โหลดไปอยู่ในนะครับดาวน์โหลดตรงนี้เนาะนะครับแล้วมันก็จะมีเสียงที่เราใส่มาแล้วดีด้วยครับมันจะบอกเลยว่าเสียงเนี้ยพูดว่าอะไรนะครับผมลอง double click อันนี้ให้ดูครับ
สัตว์ดังรูปออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร
เห็นไหมครับ ดูภาษาอังกฤษบ้างดูสำเนียงภาษาอังกฤษบ้าง
Lion.
เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็ดูกันไปแล้วนะครับวิธีการเอาเสียงนะครับจากที่เสียงคล้ายๆ Siri เนาะนะครับเอามาใช้นะครับดาวน์โหลดเป็น mp3 เก็บไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวเอาไปสร้างข้อสอบก็ได้ หรือว่าเอามาแทรกในคลิปวิดีโอการสอนก็ได้สำหรับใครที่อยากสอบภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าไม่อยากใช้เสียงเราเองอยากใช้เสียงจากต้นฉบับ อันนี้ผมแนะนำวิธีนี้เลยนะครับ เราจะสามารถดาวน์โหลดเสียงอะไรก็ได้ลงมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวผมเอามาฝากอีกแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้เนาะนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ